<laughs> ผมเนี่ยมีอาชีพเป็นบอดี้การ์ด ตอนนี้ผมมีหน้าที่ดูแลคุณหญิงกับคุณนาย เวลาคุณหญิงกับคุณนายจะเดินทางไปไหนก็แล้ว แต่ต้องมีความปลอดภัย <laughs> และตอนนี้คุณหญิงกับคุณนายเนี่ยจะมาเดินตลาดการที่จะลงมาจากรถเนี่ยคุณหญิงกับคุณนายจะต้องปลอดภัยตลอดเวลา <laughs> พร้อมแล้วหรือยังที่จะพบกับคุณหญิงคุณนายของผม เดี๋ยวจะออกเดินทางแล้ว แต่ตอนนี้คุณหญิงกับคุณนายจะแวะมาเดินตลาดก่อน ซื้ออะไรกินก่อนออกเดินทาง <laughs> เชิญเลยครับ คุณหญิงกับคุณนาย ว้าว สวยสง่างามมากเลย คุณหญิงกับคุณนายครับ ก่อนออกเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัด เราไปหาอะไรกินกันในตลาดก่อน <laughs> นี่คุณหญิงกับคุณนายอย่าพึ่ง ผมเนี่ยมีหน้าที่เป็นบอดี้การ์ดดูแลคุณหญิงกับคุณนายดูแลความปลอดภัย อย่าลืมเพิ่มเงินเดือนให้ผมด้วยนะครับ <laughs>
ได้จ้ะแหมดูแลฉันดีขนาดนี้เดี๋ยวฉันเพิ่มให้เธอ 10%
10% เลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหญิงคุณนายรอตรงนี้ก่อน เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวผมจะเช็คก่อนว่ามันปลอดภัยและน่าเดินไหมอย่าพึ่งนะฮะอย่าพึ่งนะครับ
อ้าว โอเค
อย่าพึ่งฮะคุณหญิงอย่าพึ่งฮะคุณนายอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งฮะอย่าพึ่งเดินนะฮะ
อะไร
อย่าพึ่งเดินครับอย่าพึ่งฮะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหญิงอย่าพึ่งครับ คุณนายหลบไปก่อนครับ
อะไรคะอะไร
โอ้โห นี่ฮะเพื่อความปลอดภัยนะครับ ปลอดภัย ไม่มีใครนี่หว่า อันนี้ซ้อมไว้เผื่อได้เพิ่มเงินเดือน <laughs>
นี่เธอหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของฉันน่ะก็ดีอยู่แล้วนะ
ครับ
แล้วรถฉันล่ะเธอเคยดูแลหรือเปล่า
อ้าว
ฮะ
อย่างนั้นคุณหญิงกับคุณนายไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจะออกเดินทางเนี่ย ผมจะต้องเช็คห้องเครื่องก่อน ว่าห้องเครื่องเนี่ยน้ำยาอะไรเนี่ยมันแห้งหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวขอไปเช็คห้องเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องเช็คห้องเครื่องให้คุณนายก่อน เดี๋ยวไม่ได้เพิ่มเงินเดือน เดี๋ยวโดนด่าอีกอุ้ยนี่ต้องเปิดฝากระโปรง
นี่ทำอะไรทำอะไร
เอาทำไมอ่ะคุณนาย
ฮะ ทำไมทำแบบนี้เอาเหล็กมาค้ำเนี่ยโบราณมาก
โบราณยังไงแล้ว เวลาเช็คห้องเครื่องเนี่ยมันก็ต้องเอามือดันขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็หยิบเหล็กมาค้ำรถธรรมดาทั่วไปเขาก็ทำกัน
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขามีแบบใหม่แล้วนะจ๊ะเธอ
อะไรแบบใหม่
เดี๋ยวนี้เขามีแบบประเภทใช้มือจิ้มดีดขึ้นมาเลยนะเนี่ยมือเธอทำแบบนี้ก็สกปรกนะ
นี่ สกปรกยังไง
ก็เดี๋ยวมือเธอก็ต้องดำมาจับแล้วเธอมาจูงฉันนะจ๊ะฮะ
อ๋อกลัวมือของบริการจะดำ
ใช
ใช่เดี๋ยว
่
แล้วกลัวว่าจะจูงคุณหญิงกับคุณนายไม่ได้
มันเลอะ
ผมจูงได้ผมก็จูงอย่างนี้
นี่ อ้ายตายแล้วนี่
นี่ผมยังไม่ได้เช็คห้องเครื่องสักที และไอ้อุปกรณ์เสริมที่คุณหญิงกับคุณนายบอกเนี่ย มันคืออะไร ผมยังไม่รู้เลยมันคืออะไรอ่ะ
ผ่องใส
ว่าไงผ่องศรี
เธอช่วยไป search หาหน่อยซิโช้คอัปเกรดฝากระโปรงหน้ารถโตโยต้าคอมมูเตอร์ปี 2023 รุ่นใหม่ของฉันเนี่ยช่วยไปหาให้หน่อยซิเอามาติดตั้งคนขับอ่ะเขาจะได้มือไม่เปื้อน
อันเนี้ยเนาะ ได้เลยเจ้วันนั้นน่ะ search เห็นอยู่เลื่อนขึ้นมาอยู่เนี่ย เจอแล้วเนี่ย Hawkeye by Big 2 Corporation
ไหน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 
มีโชคเขาบอกว่ามีโชคมากกว่า
อู้
100 รุ่นเลยนะ รถตู้ก็มีกระบะก็มีรถเก๋งรถอะไรมีหมดเลย
อู้ โอ้
น่าสนใจมากเลยเนี่ย
ย
วันนั้นเห็นเอียอันประชาชื่นน่ะมาโฆษณาอยู่ขายดีมากๆเลย
ฮะเฮียอันประชาชื่นมาโฆษณาเฮียอันประชาชื่นเขาเป็นใครหล่อไหมครับ
ใครอะใครอะ
หล่อมากแล้วก็พูดเก่งมากเลยเนี่ยขายของก็เก่ง
ว้าวอยากเห็นหน้าจังเลย
เฮ้ยเดี๋ยวว่างๆจะพาไปเจอ
นี่แล้วจะมาส่งเมื่อไหร่นะของน่ะ
กดสั่งไปแล้วรอเขามาส่งเนี่ย
เหรอโอเค
อ้าวนี่ไง มาจาก Big 2 Corporation เลยนะเนี่ย
เดี๋ยวใครอ่ะ
ขนส่ง
ขนส่งแสดงว่าสั่งปุ๊บส่งปั๊บคนส่งยังไม่ได้อาบน้ำเลย
ใช่แล้ว นี่ไงร้าน
โอ้โห
Big 2 บอกว่าจัดส่งเร็วส่งไวเร็วจริงๆทันใจแน่เลย
ดีจริงๆ
ติดตั้งเลยจ้า
<laughs> นี่เหรอโชคอัปเกรดฝากระโปรงหน้ายี่ห้อ Hawkeye ที่เขาบอกว่าติดตั้งแล้วเนี่ยจะเป็นตัวช่วยผ่อนแรงและไปเปิดโชว์ที่ไหนก็มีแต่คนมอง อยากจะรู้มันดียังไงมาดูกันเลยเดี๋ยวหาคนติดตั้งก่อน อ้าวเจอพอดี พี่ ช่วยติดตั้งอันนี้ที่รถคันนั้นให้ผมหน่อยได้ไหมครับขอบคุณมากครับพี่มาเลย
ติดตั้งเสร็จแล้วครับ
ติดตั้งเสร็จแล้วเหรอครับ
ครับ
โอ้โหแค่10 กว่านาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเร็วมากเลยอ่ะ
ลองกดปิดดูครับ
เปิดปิดนี่ smooth ไหม
smooth มากเลยครับ
คุณหญิงคุณนายต้องชอบแน่ๆ <laughs> ปิดก็ง่ายโอ้โห
ปิดก็ง่าย
ปิดสบายๆด้วยมือเดียวแล้วเวลาเปิดก็สะดวกนี่เวลาเปิดก็สะดวก ปึ๊บโอ้โห สุดยอดจริงๆ
สินค้ารับประกัน1 ปีครับ
มีรับประกัน1 ปีด้วย
ครับ
365 วันไหม
ถูกต้องครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยอ่ะ
ไหนเสร็จหรือยัง
โอ้โหเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณหญิงไม่น่าเชื่อว่าติดตั้งเร็วมากเลยภายใน10
ฮะ
กว่านาทีเองและนี่คุณหญิงที่สำคัญนะผมทดลองดูแล้วเปิดก็ง่ายปิดก็สะดวกเดี๋ยวผมจะเปิดปิดให้คุณหญิงคุณนายดูนะครับ
โอ้โห โอเค
<laughs> นี่ปิดก็ง่าย
ไหน ทำยังไง
มือเดียวแบบนี้ปิดก็ง่าย ปึ๊บเป็นไงมือไม่เลอะด้วยไม่ร้อนด้วยเวลาเปิดก็สะดวกด้วยครับดูนี่มือเดียวดันขึ้นไปเลย
โอ้ยว้าว
ปึ๊ บ เป็นไง
ว้าว
เปิดปิดขึ้นลงแบบ
โอ้
smooth ช่วยผ่อนแรงได้ดีมากโอ้โหไม่ผิดหวังเลยที่คุณหญิงกับคุณนายเนี่ยสั่งโชคอัปเกรดฝากระโปรงหน้ายี่ห้อ
โอ้
Hawkeye มาให้รถคันนี้
โอ้ยดีจริงๆเลยเนี่ยเยี่ยมไปเลยโอเคเลยเดี๋ยวให้เงินเดือนเพิ่ม
ว้าวนี่แหละครับโชคอัปเกรดฝากระโปรงหน้าต้องนึกถึงยี่ห้อ Hawkeye Hawkeye ต้องมีรูปเหยี่ยวแบบนี้ดูพรีเมียมจริงๆครับ <laughs> โอ้โหเนี่ยนะครับโชคอัปเกรดฝากระโปรงหน้าที่เราติดตั้งเนี่ยสำหรับคนที่อยากมีตัวช่วยผ่อนแรงในการเปิดปิดแล้วก็ไม่ต้องกลัวร้อนเวลาจับหรือว่าเช็คห้องเครื่องระหว่างเดินทางไกลๆด้วยและหลายคนสงสัยเวลาติดตั้งโชคอัปเกรดฝากระโปรงหน้าแล้วเนี่ยนะครับคุณประโยชน์ยังมีอีกหลายอย่างอย่างเช่น
เป็นตัวช่วยในการเปิดฝากระโปรงทำให้ระบายความร้อนได้ทำความสะอาดได้มือก็ไม่พองมือไม่ดำด้วย
และยังสามารถมาตรวจเช็คดูว่ามีสัตว์เลื้อยคลานมันมาซุกซ่อนอยู่ข้างในด้วยหรือเปล่าเนี่ย
นี่
มีไหมจ๊ะ
ไม่มีเลยนะคุณลูกค้าถ้าสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ
โอเค
BIG 2 Corporation เพจนี้เลยนะ ซึ่งสโลแกนว่าติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะตัวถังเพิ่มและรับประกัน 1 ปีเต็มนะคะ
โอ้โหรับประกัน1 ปีเต็ม พร้อมแล้วหรือยังครับคุณหญิงกับคุณนาย
พร้อมแล้วจ้า
พร้อมแล้วจ้า
พร้อมออกเดินทางแล้วไปกันเลยดีกว่า <laughs> นี
มา มา มาจูงฉันด้วย
่ มาเลยมาเลย
มาจูง
มาทั้งสองคนเลย
มา
นี่เชิญครับเอ้ยดีใจจังเลย
อ้าว เฮ้ยจะไปไหน ไปมาดิเปิดเดี๋ยวนี้